รถครอบครัวสุดหรูที่ใครๆก็อยากจับจองเป็นเจ้าของกับนี่เลยค่ะ Toyota Alphard นะคะ 2.5 Hybrid ค่ะ รถปี 2019 เปิดตัวมาราคาร่วม 4 ล้านบาทค่ะ บอกเลยว่าวันนี้หั่นราคาลงถึง 50% เลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ แน่นอนกับความหรูหราของเขาทั้งดีไซน์ทั้งความทันสมัยเรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหารถครอบครัวที่มาพร้อมกับความอเนกประสงค์แล้วก็ออปชั่นครบจัดเต็มนะคะด้านหน้าค่ะ ตัวไฟหน้าก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ LED นะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า ตัวล้อค่ะนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ มาพร้อมกับยางที่ยังสามารถใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆเลยค่ะ นี่คือโฉมภายนอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกับความหรูหราและความกว้างขวางภายในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับด้านในตัวรถค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้า หลายคนจะกังวลว่าเวลาขับรถตู้หรือว่ารถครอบครัวขนาดใหญ่อะค่ะ พื้นที่คนขับมันจะแออัดหรือเปล่าจะนั่งสบายไหมจะรองรับสรีระของผู้นั่งได้หรือเปล่า อยากจะบอกว่าเจ้าคันนี้ค่ะ ด้วยความที่ว่าเขาไม่มีตัวเคาน์เตอร์กั้นด้านหลัง สามารถปรับถอยนะคะ ตัวเบาะที่นั่งตรงนี้ได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ รองรับสรีระของผู้นั่งหรือว่าคนขับได้แบบสบายๆเลยค่ะ แล้วสภาพภายในคือสวยมากได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้าแบบนี้เลยพวงมาลัยก็จะได้เป็นตัว multifunction ด้วยนะคะ ปรับ volume ปรับโหมดอะไรต่างๆได้นะคะ มีระบบความปลอดภัยทางตัวเซ็นเซอร์ parking sensor แล้วก็จะมีตัว BSM แจ้งเตือนสัญญาณมุมอับที่กระจกมองข้างค่ะ ซ้ายมือนะคะก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียนะคะ หน้าจอทัชสกรีนมีแผนที่มาให้พร้อมตัวแอร์ก็จะเป็นแบบ Dual Zone มาพร้อมกับระบบฟอกอากาศ nanoe นะจ๊ะ ด้านล่างก็จะเป็นช่องใส่ของนะคะ แล้วก็จะมีโหมดการขับขี่ต่างๆนะคะ มี Parking นะคะ แล้วก็มี Brake Hold EV Mode มีในเรื่องของการทรงตัว Eco Mode ค่ะ และเบาะคู่หน้าตัวนี้นะคะ สามารถที่จะนี่เลย ปรับระดับได้เป็นตัวเบาะเป่าลมเย็นลมร้อนค่ะ ถ้าเกิดว่าช่วงไหนแบบอากาศร้อนๆนะคะ แต่จริงๆบ้านเราก็ร้อนตลอดนะ ทุกฤดูนะทุกคนนะ ก็สามารถเป็นเบาะเป่าลมเย็นได้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการระบายอากาศ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศช่วงไหนหน้าหนาวเนี้ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นแบบโหมดฮีเตอร์ได้นะคะ แล้วก็ขยับลงมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของที่วางแก้วต่างๆ ตรงนี้สามารถเปิดได้2ฝั่งนี่ค่ะ จะเปิดฝั่งจากคนขับหรือว่าด้านข้างก็ได้แบบนี้เลย ด้านในก็จะมีเป็นตัว wireless charger กับการชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สายได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ และยังไม่หมดนะคะ ด้านบนนี้เลยทุกคน อันนี้คือสั่งงานเปิดปิดประตูซ้ายขวาได้ จากโซนด้านหน้าแบบนี้นะคะอ่ะลองปิดดู แล้วก็จะมีตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นใช้อัตโนมือนะทุกคนนะ จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากสั่งงานในเรื่องของแบบสรุปก็คือสั่งงานได้ตรงนี้ แต่ว่าจะเป็นของโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ เชื่อว่าตอนนี้นะคะ หลายคนอยากจะไปสัมผัสโซนด้านหลังแล้วแหละว่าพื้นที่จะกว้างขนาดไหนจะนั่งสบายหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนและนี่คือโซนด้านหลังค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบ 7 ที่นั่งนะจะบอกว่าตัวนี้จะได้เป็นเบาะกัปตันซีทค่ะนั่งสบายมากประหนึ่งเหมือนนั่งบนเครื่องบินนะ แล้วคือเบาะแบบว่าไม่ได้ทำมาอึดอัดคับแคบแบบพอดีตัวหรือเปล่าไม่นะคือแบบเนี่ยถ้าเก๋นั่งนะยังมีพื้นที่แบบเหลืออีกนิดนึงไว้เป็นเด็กเด็กตัวน้อยๆ3 ขวบ4 ขวบนั่งด้วยได้เลยนะคะ แล้วก็สภาพเบาะสวยงามทุกที่นั่งเลยค่ะ ตรงนี้นี่เห็นไหมเปิดขึ้นมาเป็นที่วางแก้วได้ และที่สำคัญยังได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าปรับเอนได้อีกด้วยนะคะ มีเป็นแบบว่าที่รองน่องมาให้แบบนี้ เวลานั่งนานๆปวดขา อยากจะเหยียดแข้งเหยียดขานอนพักผ่อนได้เลยนะคะ สมกับเป็นรถหรูจริงๆทุกคน แล้วก็ที่สำคัญตัวเบาะเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบตัวเป่าลมให้ด้วยนะคะ คู่หน้าแบบนี้เลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ มีไฟส่องส่วนตัวค่ะ เหมือนมีสปอตไลท์ส่องอยู่บนหัวแบบนี้นะคะ แอร์ก็ได้แบบทั่วถึงเพราะว่าแอร์ก็จะแยกเป็นซ้ายขวาของแถว 2 แล้วก็แถว 3 อันนี้ปรับลงนิดนึงไหมรู้สึกว่าหน้าดูจะเหลืองเป็นดีซ่านไปนิด โอเคนะคะ ด้านบนค่ะมีเป็นทีวีเพดานแบบนี้เลย เขาก็จะเชื่อมต่อกับจอด้านหน้านะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการปรับค่ะทั้งตัวเปิดปิด เอาไว้รับในเรื่องของอากาศธรรมชาติต่างๆ แต่ช่วงนี้ก็ต้องระวังฝุ่น PM กันสักนิดหนึ่งนะคะ ปรับระดับความแรงได้ตั้งออโต้ได้ แล้วก็ในเรื่องของอุณหภูมิสามารถปรับได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟสร้างบรรยากาศหรือว่าตัว Ambient Light ที่สามารถปรับระดับความเข้มความสว่างได้ เปลี่ยนสีได้ด้วยวันนี้อยากเป็นแบบโหมดสีฟ้าดูแบบขรึมๆนิดนึงนะคะ วันนี้สดใสอะไรอย่างเงี้ยสามารถปรับเปลี่ยนสีได้แบบนี้เลยค่ะสีเขียวรักธรรมชาติใสเขียวนะคะ คือต้องบอกว่าเขาทำออกมาได้แบบลงตัวสมกับเป็นรถครอบครัวที่เน้นในเรื่องของแบบใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในตัวเมืองได้ออกต่างจังหวัดเดินทางไกลก็นั่งนานๆก็ไม่ปวดเมื่อยอย่างแน่นอนนะคะ ที่สำคัญกับความพิเศษที่เหนือยิ่งกว่าก็คือเรามีวารันตีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ นานสูงสุดถึง 8 ปีเลยทีเดียวค่ะ ใช้งานกันได้แบบสบายใจเลยนะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ค่ะ แต่แนะนำนะคะ ถ้าไม่เชื่อต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองได้ที่โตโต้คาร์ของเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะ อยากให้คุณได้มาสัมผัสกับตัวรถจริง และที่สำคัญรู้สึกว่า Alphard ของเรามีสีขาวด้วยนะ ใครอยากได้สีขาวสามารถมาดูได้เลย หรือใครอยากได้เป็นแบบว่าเครื่องเบนซินล้วนเราก็จะมีเป็นเจ้า Vellfire ด้วยนะคะ มีให้คุณสามารถเลือกใช้งานได้ตามความชอบตามไลฟ์สไตล์ของคุณได้เลยค่ะ แต่บอกเลยว่าราคาสุดคุ้มทุกรุ่นทุกคันอย่างแน่นอนห้ามพลาดนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วย และเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้เกดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ